ก็คือเป็นตัวปลอกหุ้มเฉยๆ
อืม
เพราะตัวขยายเสียงอะไรมันอยู่ข้างใน
กดปุ่มไหนอะ
ค่ะค่ะ
เอ่อ ตรงนี้อะค่ะ อ่า ดูตรงนี้ก่อน นี่คือ N
โอ้โฮ นิดเดียว <chuckles>
อืม
N ไว้สำหรับดึงตัวเครื่องออกมาจากหู
อืมวิธี
อ๋อ
นะคะ
อา
อ๋อ
ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด ถ้าเราปิดสนิทนะคะ สีน้ำเงินสองจุดนี้มันจะตรงกันค่ะ
อืม
ถ้าเราเปิดมันก็จะหมุนไปได้ แต่มันหมุนไปมันจะวงรอบมันจะไม่สุด มันจะหยุดหยุดแค่นี้
อืม
เวลาเราปิดแล้วก็หมุนให้มันปิด
ให้มันตรงกันนะครับ
ตรงกันใช่ โทษนะคะ เอามือข้างนี้ เวลาเราเราเปิดเนี่ยค่ะ มันจะเหมือนติดสลักนิดนึง เวลาปิด
อืม
รู้สึกไหมคะ
ครับ
มันไปไม่ได้ละ เวลาเปิด มันเหมือนติดสลักนิดๆ เล็กๆ ใช่ค่ะ ตรงนี้คือปุ่มโปรแกรมค่ะ
ปิด ปิด หมุนจากซ้ายมาขวา
เวลาปิด
เปิด หมุนจากขวาไปซ้าย มันก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปิดตามเข็มนาฬิกา
ชี้
เปิดก็ตาม
ชี้มาข้างหน้า เปิดอะชี้มาข้างหน้า
อา อา
ปิดหมุนถอยหลัง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้ให้ลอง
แล้วไอ้ตัวเนี้ยมัน เราไม่สามารถเห็นไอ้ ไอ้ตรงนี้ตรงกันเนี่ยมันอยู่ในหู เรา
ใช่ เวลาเราปรับเราต้อง
เออ
ต้องปรับโดยที่เราเอาไปแตะแล้วก็หมุนเองค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้
เราต้องเอาออก
ให้ ให้ ให้ทำเองค่ะ
เราต้องเอาออกมาปรับใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ
ออกจากหูมาปรับ
ไม่ต้องค่ะ ตรง
ไม่
อืม
นี้เป็นที่ใส่
ต้องเหรอ?
ใส่ถ่านนะ ให้ ให้คนที่บ้านช่วย ช่วยใส่ให้แล้วกันนะคะ เวลาเปลี่ยนนะคะ แงะตรงนี้ออกมาค่ะ
อ๋อ
มันมีแบตเตอรี่อยู่นะคะ ตัวนี้ดึงออกมาได้ค่ะ เอ๊ะ เป็นยังไง
อ๋อ ต้องเป็นถ่านอย่างเดียวเหรอคะ?
ต้องใช้ถ่านค่ะ
อ๋อ จะ จะใช้เป็นแบบไอ้ระบบปลั๊กไฟฟ้า อะไรงี้ ไม่ได้ใช่ไหม
มาไม่ได้ค่ะตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่นะคะ
ต้องถ่านอย่างเดียว
อื
อ๋อ อาค่ะ
ม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนบางที
อ๋อ แปลง
แต่ว่า
แปลงมีแม่เหล็ก
เวลาเรา เราดึง ดึงออกมาใช้แรงแม่เหล็กไม่ไหวนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วยจับเฉยๆ
อืม
ทีนี้เราใส่เนี่ย
อืม
ด้านนี้มันจะเรียบ ด้านนี้จะไม่เรียบ
อืม
เพราะเวลาเราใส่ตรงเนี้ย มันจะมีรอยคอดนิดนึง
ค่ะ
เราใส่เนี่ย ไอ้ด้านที่เรียบอยู่ข้างบนค่ะ ใส่ไปตรงๆอะค่ะ
ค่ะ ไอ้
มันก็
อืม
ตัวครอบ ครอบข้างล่าง
จะเรียบมันจะเรียบพอดีค่ะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นรอยคอดของเขา
อืม
มันล็อก
อาค่ะ
อืม
พอดีกับตัวแบตเตอรี่ค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
เวลาเราปิดมันก็จะเข้าได้ แล้วก็กดให้มัน
ให้มันสนิทอะนะค่ะ
สนิทแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนก็แงะออกมานะคะ
อืม
อ่ะทีนี้หนูให้ทำเอง
อืม